หลังจาก sign MOU กันไปชื่นมื่น
ครับ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้เกิดปรากฏการณ์ส้มระแวงแดงหลอน
ครับ
แล้วจนถึงขณะนี้เดี๋ยวจะต้องร่วมรัฐพิธีร่วมกันแล้ว
ครับ
ยังไม่ได้ข้อสรุปเลยถามอาจารย์สิริธรอีกครั้งมันเกิดอะไรกันขึ้นก้าวไกลกับเพื่อไทยเขารักกันจริงไหมเขาไม่เคยรักกันเลยเหรอ
<laughs> ผมว่าไอ้คำว่าคุมถุงชนน่ะที่มาจากปากของคุณหมอชลน่านเนี่ยคืออะไรที่อยู่ลึกๆในใจ นะครับ
คือเป็นการเปรียบเทียบที่ออกมาจากจิตใต้สำนึก
ใช่ใช่ คือรักกันจริงเนี่ยรักกันในกลุ่มของกองเชียร์ครับคนที่โหวตสองพรรคเนี้ย
ครับ
รักแนวทางทางการเมืองที่สองพรรคนี้ยืนอยู่
พวกที่โหวตใบหนึ่งเพื่อไทยใบหนึ่งก้าวไกล
หรือทั้งสองใบก็ได้คือหลายคนโหวตเชิงยุทธศาสตร์แต่ละที่ของตัวเอง ที่นี่เขตก้าวไกลมีความหวังมากก็กาก้าวไกลทั้งเขตและบัญชีที่นี่เพื่อไทยเขตมีความหวังมากก็กาเพื่อไทยและ ทั้งเขตและบัญชีเช่นกันหวังว่ายังไงยังไงสองพรรคเนี้ย ไป
ก็มาร่วมรัฐบาลกัน
หลังเลือกตั้งเนี่ยชนะด้วยกัน
ครับ
เป็นรัฐบาลด้วยกันอันนี้คือในมุมของกองเชียร์นะ รักสองพรรคนี้เท่าๆกัน
ครับ
คนจำนวนไม่น้อยมีอย่างนั้น
กองเชียร์กลุ่มใหญ่ๆรักกัน
ใช่โดยเฉพาะคนที่เป็น voter ธรรมดานะไม่เอา
ครับ
active voter ประเภทด้อมส้มประเภทนางแบกนะ
ครับ
อันนั้นทะเลาะกันมานานแล้วเราเห็นอยู่ทุกค่ำคืนถ้าใครว่างก็ไปดูเขาทะเลาะกันได้
ในออนไลน์
ใช่ ส่วนฝ่ายการเมืองเนี่ยก็เท่าที่สัมผัสเนี่ยก็คือ เขาอยู่ฝ่ายค้านด้วยกันมา4 ปีเนี่ย ก็โดยภารกิจหน้าที่โดยจุดยืนที่ต้องผลักดันวาระต่างๆเนี่ย ก็อยู่ข้างเดียวกันฝ่ายอุดมการณ์เดียวกัน
ครับ
ต้องเอาใจฐานเสียงแฟนคลับด้วยกันแต่ว่าโดยธรรมชาติของการทำงานระหว่างกันเนี่ยไม่ได้รักกันเท่าไหร่ คือเราคุยกันแบบเนี้ยสองพรรคนะ
ครับ
เรื่องส่วนตัวเรื่องสัพเพเหระเนี่ยไม่มีปัญหาเลย นะครับแต่ถ้าเป็นจุดยืนหรือแนวทางทางการเมืองเนี่ยมันจะมีอะไรตังหงิดตังหงิดหน่อย ฝ่ายหนึ่งเขาก็จะอารมณ์แบบเฮ้ยไอ้พวกนี้มันอะไรวะสมมติเพื่อไทยนะเขาเป็นสสมานานไอ้พวกนี้มันอะไรวะการเมืองมันจะแรงไปไหนอะไรเงี้ยใช่ไหมมัน อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีตังหงิดตังหงิดแบบเนี้ย
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งก็บอกโอ้ทำไมเพื่อไทยไม่ใจไม่สู้เลยอะไรเงี้ยแบบทำการเมืองเก่าๆทำไมประนีประนอมกับฝั่งโน้นอะไรเงี้ย มันมีแบบนี้อยู่แล้ว
ครับ
คือในทางการเมืองในทางวิถีทางอ่ะวิถีทางแบบนักการเมืองด้วยกันทำงานในสภาด้วยกันอ่ะมันก็มีแบบแอบคอมเมนต์อยู่ ในพฤติกรรมนะ
ครับ
แล้วก็ไหนๆจะมองไปที่ปลายทางอีกที่สนามเลือกตั้งอ่ะ เฮ้ยฐานเสียงเราฐานเสียงเดียวกัน วันหนึ่งถ้าเราต้องไปแข่งกัน ในสนามเลือกตั้งอ่ะนี่มันคู่แข่งตัวจริงของเราชัดๆคือคู่แข่งฝั่งนู้นไม่ค่อยกลัวหรอกสู้ได้มีวิธีรับมือแต่ไอ้ฝั่งเดียวกันนี่สิมันอ่านใจลำบากว่ากองเชียร์เขาจะกายังไง มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้มันเป็นเพื่อน ที่ ยืนอยู่ฝั่งเดียวกันในทางอุดมการณ์ทางการเมือง
ครับ
นะครับแต่ว่ามันคือคู่แข่ง
เพราะในอนาคตก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าสองพรรคนี้คือสองพรรคใหญ่สุดอีก 4 ปีข้างหน้าก็คงจะแข่งกันเต็มตัว
ใช่ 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 อีก 4ปีมันยิ่งชัดถูกจากผลการเลือกตั้งที่มันออกมาปีนี้มันยิ่งชัดว่ารอบหน้าหนักกว่านี้
ฮะ นี่ไงที่ถามแบบนี้เพราะจะนำไปสู่คำถามต่อไปว่าแล้วแบบนี้มันจะยุ่งเหยิง เพราะตอนนี้มันดูยุ่งเหยิงตั้งแต่การจัดตั้งรัฐบาลแล้วมันจะยุ่งเหยิงไปจนถึงการร่วมรัฐบาลไหมเพราะอย่าลืมว่าถ้าในท้ายที่สุดแล้วประธานสภาออกมาต่อให้เป็นอาจารย์วันนอร์จริงๆนะหลายคนก็มองว่าก้าวไกลก็คงไม่
ครับ ครับ
happy เท่าไหร่
ถูก
แล้วหลังจากนี้จะร่วมงานกันไปยังไงครับอาจารย์
คือโอเคอาจารย์วันนอร์พรรคประชาชาติ ดูเหมือนกับว่าเป็นพรรคคนกลาง
ครับ
แต่จริงๆโดยพื้นฐานรากฐานเราก็ทราบกันดีประชาชาติทำไมถึงเกิดขึ้น แล้วก็ กลุ่มการเมืองที่อยู่ในประชาชาติเนี่ยที่ได้รับการเลือกตั้งเป็นสสเนี่ยกลุ่มวาดะเนี่ย
ครับ
ก็ชัดเจนว่าเคยอยู่กับไทยรักไทย นะครับมัน
เพราะฉะนั้นสายสัมพันธ์กับฝั่งแดงมันดีกว่าส้มอยู่แล้ว
สายสัมพันธ์มัน ถูกต้องแล้วก็ โดยความจำเป็นทางการเมืองนี่แหละที่ทำให้เกิดพรรคประชาชาติขึ้นมานั้นสายสัมพันธ์ทางนู้นเขาแนบแน่น
ครับ
นะครับก็พูดง่ายๆก็ก้าวไกลก็เท่ากับเสีย ตำแหน่งประธานนั่นแหละนะครับคือแล้วเพื่อไทยก็ถือว่าได้ คือในเกมแบบที่เหมือนเสนอคนกลาง
ถึงมันจะไม่ใช่ 14+1 ของเราโดยตรงแต่มันก็เหมือนออกไปทางเพื่อไทยมากกว่าออกทางก้าวไกล
ใช่ ใช่ ใช่
ถ้าออกหน้าอาจารย์วันนอร์
ถู
ฮะ
กคือในมุมของประวัติศาสตร์ทางการเมืองความเป็นมาของพรรคต่างๆเนี่ย
ครับ
สายสัมพันธ์ของคนการเมือง ที่สั่งสมกันมาเนี่ยมันค่อนข้างชัดว่าทางเนี้ยใกล้ชิดกัน
ครับ
ประชาชาติกับเพื่อไทยใกล้ชิดกันมากกว่า
ฮะ
นะครับ
งั้นถ้าข้าม step จากตอนนี้ไปประมาณ4ชั่วโมงกว่า5ชั่วโมงเลยเขาจะแถลงร่วมกัน2 ทุ่มคิดว่าก้าวไกลยอมไหมอาจารย์วันนอร์
คือถ้าเกิดให้ผมคิดผมก็คิดว่ายอม
ยอมเหรอ
ผมคิดว่ายอม
ครับ
คือผมคิดอยู่ตลอดนะไม่ว่าชื่อไหนมาผมก็คิดเสมอว่าก้าวไกลสุดท้ายต้องยอม คือถ้าเพื่อไทยแข็งขืนว่ายังไงก็ไม่ยอมให้เป็นแคนดิเดตประธานที่มาจากฝั่งก้าวไกลเนี่ย ไพ่ใบสุดท้ายที่ก้าวไกลต้องทิ้งก็คือต้องยอม
เพื่อให้รัฐบาลประคองกันไปได้
เพื่อให้8พรรค
ครับ
MOU การมุ่งมั่นที่จะตั้งกันเป็นรัฐบาล8พรรคเนี่ยมันยังเดินต่อไปอย่างน้อยที่สุดถึงวันที่โหวตเลือกนายก
ครับ
ซึ่งอีกไม่นานแล้วสัปดาห์หน้าเองอดใจอีกนิดเดียว
ฮะ
นะครับ
แล้วมันเสี่ยงกว่าไหมถ้าสุดท้ายประธานสภาไม่ได้ชื่อปฏิพัฒน์แต่ประธานสภาไปออกชื่อคนอื่นที่ไม่ได้มาจากพรรคก้าวไกล
ครับ ครับ
มันมีความเสี่ยงต่อตัวผู้นำอย่างคุณพิธา
ครับ
มากกว่ากันขนาดไหนครับอาจารย์
ผมว่าเสียงไม่เยอะหรอกเอาจริงๆนะเอาจริงๆนะเพราะว่าจริงๆอ่ะตำแหน่งประธานสภาก็ไม่ได้เป็นคนกำหนด ชะตากรรมว่าใครจะเป็นชื่อที่ถูกทูลเกล้าเหมือนสมัยอดีตเราอาจจะบอกอู้สมัยก่อนประธานสภาเปลี่ยนชื่อ ทูลเกล้าอย่างเงี้ยนะรัฐธรรมนูญปัจจุบันกฎหมายปัจจุบันทำเช่นนั้นไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันมีการโหวตกันในสภาผู้แทนราษฎรในรัฐสภาตามบทเฉพาะกาลตอนนี้ใครได้รับการโหวตประธานสภาก็มีหน้าที่ตามนั้นเฉยๆ
ฮะ
ในการที่จะทูลเกล้า
ไม่ได้ถูกโหวตมาจะไปทูลเกล้าชื่ออื่นเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้อยู่แล้วมันทำผิดรัฐธรรมนูญ
ในรอบนี้
ใช่ใช่
เรื่องมันใหญ่มาก
เรื่องมันใหญ่มากมันทำผิดรัฐธรรมนูญแล้วก็กติกาอะไรต่างๆมันก็เขียนมาชัดเจนประธาน
ครับ
ก็คือทำหน้าที่แค่คุมเกม
ครับ
การโหวตอะไรต่างๆเนี่ยให้มันเดินไปอย่างราบรื่นเท่านั้น โอเค ถ้าเกิดมันยังโอ้โหมีการแย่งชิงตำแหน่งนี้กันมากยังเกิดความเห็นไม่ตรงกันอาจจะมีคนพยายามยื้อกระบวนการไม่ให้มันเกิดการโหวตอะไรเงี้ยนะครับเต็มที่หน้าที่ของประธานที่ทำหน้าที่ตอนนั้นก็คือประธานรัฐสภาก็ทำหน้าที่ประคับประคอง
ครับ
นะครับจะทำให้มันโหวตได้ในวันนั้น หรือจะต้องยืดออกไป จะต้องพักการประชุมไปประชุมกลุ่มย่อยอะไรกันไหมอะไรแบบนี้นะครับถ้ามันเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็ทำบทบาทเท่านั้น
ครับ
นะครับประธานไม่ได้ทำหน้าที่ชี้ขาดอะไรก็ทำหน้าที่ประสาน ให้เกิดการพูดคุยตกลงกัน
ครับ
สุดท้ายก็ต้องเอาตัวแทนของกลุ่มต่างๆมาคุยอยู่ดีว่า ปัญหาเจอแบบนี้จะไปยังไง นะครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่ามีผลกระทบไม่มาก
ไม่มากกับการโหวตนายกนะครับได้ไม่ได้ไม่เป็นไรขอให้วันที่โหวตนายกเนี่ย
ครับแล้ว
จุดยืนของ8พรรคยังยึดมั่นกันแบบนี้
เหมือนเดิม ยังยึด